อย่าเร่งเหยียบท่ออย่างนี้มาแล้วมาแล้ว ส่งแล้วครับส่งแล้วครับตอนนี้สีม่วงนำไปก่อนสีชมพูตามมาสีฟ้ากำลังมาสีเขียวกำลังส่งสีเขียวกำลังส่งส่งห่วงเข้าห่วงเข้าห่วง ห่วงห่วงห่วงไปไหนโอ้ยหนีบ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 ตายห่วงหลุด เจ็บแน่ นะครับตอนนี้สีไหน มองไม่เห็น เอาสีม่วงมาอีกแล้วเอาสีชมพูตามสีชมพูนำหน้าสีชมพูไปก่อน แต่สีเขียวยังหนีบไม่หายเลย สี โอ้โหดูสีฟ้ามันหน่อยนะสีฟ้า สีชมพูสุดยอดเลย เทคนิคมือ โอ้โห ไอ้ท่าเหลี่ยมของสีฟ้านี่สุดยอดนะครับไอ้สีเขียวมาหรือยังสีเขียวเมื่อกี้ สีเขียวไอ้ตัวคนนี้แต่งคนนี้แต่งครับเอาส่งครับส่งหัวแล้วไปแล้วครับโอ้โห ขาเหลี่ยม เหมือนกับกุลสตรีเลยนะเนี่ย มองไม่เห็นอ่ะบังกันหมดเลย เลยภาพไม่ถูก กระดกเอาสีฟ้ากระดก หลุดเลยครับเอา มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยว คนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้กับสีเขียวกับสีฟ้ากำลังจะส่งใครส่งก่อนใครส่งก่อนสีฟ้าต้องหยิบมาขึ้นใส่ห่วงครับใส่ห่วง หยิบ นี่ไง นี่สีเขียวไปแล้วโอ้โหนี่ก็ต้องหลุดแล้ว สีฟ้าพลิกลูก ทำงานก็ทำงานไม่มีห่วง